ดอกแอปเปิ้ล เต็มสวนเลยตอนนี้เต็มสวนเลยแอปเปิ้ลกับสาลี่เนาะ วันนี้มีลม ไม่มีแดดเลยวันนี้หนาวอากาศหนาว แดดไม่มีลม เนี่ยลมตอนนี้เห็นไหมต้นแอปเปิ้ล ทีนี้ พอมีลม เขาบานเต็มที่แล้วเนาะเขาก็เริ่มที่จะร่วง เริ่มที่จะร่วง เขาขาวนะคือเขาร่วงลง เอาอาหารมาให้ไก่ก็เลยถ่ายสักหน่อยหนึ่ง ดูดอกเขา ลมวันนี้ลม ไก่กินอาหารในเสียงดังเชียว ถ้าเป็นแอปเปิลเขียว ดอกเขาจะเป็นสีขาวนะเห็นไหมต้นนี้ดอกเขาเป็นสีขาว เพราะว่าเขาเป็นแอปเปิลเขียวเนี่ยต้นเนี้ย ต้นข้างหน้าเนี่ย นี่เลย แอปเปิล ฝั่งโน้นก็จะเป็น นั่นนะ หญ้าไม่ได้ตัดหญ้ายาวมากแล้ว ฝั่งโน้นก็จะเป็นสาลี่เนาะโน้น สาลี่ฝั่งโน้น ต้นนี้เป็นก่อนเพื่อนแอปเปิล เนี่ยต้นขาวขาวอมชมพูนะต้นนั้นน่ะใกล้เราไก่ ต้นนั้นน่ะจะเป็นก่อนเพื่อนและบานก่อนเพื่อนด้วย สวยงาม ดอกแอปเปิ้ล ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นที่เห็นอยู่ ต้นเดียวนะ ต้นนั้นก็เป็นสาลี่นั่นน่ะ สาลี่แต่ว่าต้นหนึ่งมีอยู่ประมาณ 3,000 คล้ายๆแบบว่าเขา เสียบยอดอะเสียบยอดหรือ ตอนกิ่ง แล้วก็ มาเอาไอ้ทาบกิ่งเขาเรียกทาบกิ่งเนาะ นะมีอยู่3,000ต้นเดียว เรียกทาบกิ่ง ส่วนมากที่นี่ตรง ส่วนมากก็จะเป็นทาบกิ่ง ไอ้เจ้าของของเก่าเขาทำไว้ ส่วนมาก แอปเปิลไม่เท่าไหร่แต่ว่าตัวสาลี่อ่ะจะเยอะทาบกิ่งอ่ะ ต้นหนึ่ง3,000แอปเปิลก็สวย สวย นี่ต้นนี้ดกทุกปีนะ ดกทุกปีเลยมีทุกปี ไม่มีเว้นสักปีหนึ่งที่จะไม่มีต้นเนี่ย ดกตลอดทุกปี แล้วว่าจะตัดแต่งเขาก็ไม่ได้ทำสักทีหนึ่ง เพราะว่ามันเยอะ ไอ้มาใช้ไอ้เลื่อยอ่ะมันไม่ทันกินหรอกเพราะว่ามัน กว่าจะได้กิ่งหนึ่ง เหนื่อย เราก็เลย ต้องรอเป็นเลื่อยที่ใช้แบตเตอรี่อันเล็กๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นเลื่อยต้อง เราใช้แรงเองอ่ะมันเหนื่อย เราก็เลยไม่ทำ รอก่อนรอไปก่อน มันเยอะไงมัน ใช้ตัวนั่นอ่ะนานเลยแหละ เราก็ตัดได้แค่นิดๆหน่อยๆ บอกคนซื้อซื้อก็ไม่ซื้อสักให้สักทีหนึ่งมันก็เลย ไม่ได้นี่ ไม่ได้ทำ ถ้าตัดก็ต้องขนออกไปทิ้งด้วยนะแล้วมันมีรั้วด้วยไง มันเป็นรั้วมันต้องขนออกไปข้างนอก ไปเผาข้างนอกเพราะว่าข้างในนี้ก็เผาไม่ได้อีก สวยๆมองแล้วสวย นะ ดอกเขา ดอกแอปเปิ้ล ต้นนี้ก็ดกแสดงว่าปีนี้จะดกอีกนะเนี่ยปีที่แล้วก็ดกอยู่ แต่เป็นสีเขียว แอปเปิ้ลเขียว ต้นนี้ สังเกตถ้าเป็นแอปเปิ้ลเขียวอ่ะ ดอกเขาก็จะเป็นสีขาว แต่ถ้าเป็นแอปเปิ้ลที่เป็นพวก สีชมพูอ่ะเนี่ย ดอกเขาจะเป็นสีขาวอมชมพู ประมาณนี้เลยนะคะ พาชมดอกแอปเปิลในสวน เข้ามาให้อาหารไก่ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย